จะเป็นอย่างไร เมื่อพี่ร้ายใช้ Garou ปัดสกิล หนึ่งร้อย ครั้งถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย แต่ก่อนจะไปดู อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ไว้ด้วยล่ะ วิดีโอนี้พี่ทำนานมาก ขอไลค์เยอะๆนะ มาครับผมจังหวะแรกเราก็ทำการยั่วศัตรูก่อนเลย เพื่อให้ศัตรูเข้ามาโจมตีเรานั่นเองนะ มาหนึ่งครั้งสองครั้งแล้ว เรียบร้อย ยาวไปครับผมจังหวะนี้ ยิงมาเลยพ่อหนุ่มพี่รออยู่แล้ว พี่รออยู่แล้ว มาครับผมห้าแล้วนะ เอาหน่อยเอาหน่อยพ่อหนุ่มเข้ามาเลย เข้ามา พี่รออยู่แล้ว ไอตัวเดิมว่ะ ตัวเดิมจะเอานะครับผมจังหวะนี้ก็ชิวๆนะนอน ชิวๆนะครับนอนๆปัดได้เลย ไม่ต้องห่วงครับผมจังหวะนี้พี่เซียน Garou อยู่แล้วพี่เซียน Garou อยู่แล้วนะน้องๆมาครับผม มีอีกเปล่ามีอีกเปล่าสิบเอ็ดแล้วนะสิบเอ็ดแล้วนะสิบสองครับผมเข้ามาเลยอุ้ยถังขยะ อุ้ยถังขยะก็มา ปัดมาครับผม ปัดมาครับผม ปัดอีกครั้งครับผมจังหวะนี้ ปัดถังขยะโชว์ไปหนึ่งที เข้ามาเลยพ่อหนุ่มนี่ยืนกันเป็นบอยแบนด์ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยนะ ปัดโอ้โอ้ยิงมาสองอัน ยิงมาอีกก็ปัดอีก กลัวที่ไหนเราพ่อหนุ่มมาครับผมยี่สิบสอง ปัดโชว์อีกหนึ่งที เรียบร้อยโอ้โหโดนนะโดนนะน้องๆ เข้ามาเลย กระบองเหล็กก็ปัดได้ อี easy เข้ามาเลยพ่อหนุ่ม มีเท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นคุยกันได้สามสิบแล้วนะสามสิบแล้วนะ ไอ้ เข้ามาเลย หัวนี่ไหนแล้วพ่อหนุ่มเออนี่โดนซะ โดนเองนะน้องๆโดนเองนะ จะปาใส่พี่ก็ต้องระวังตัวให้ดีจะปาใส่พี่ก็ต้องระวังตัวให้ดีน้องๆ ปามาเลยพี่รอรับอยู่แล้ว กระบองเหล็กก็ไม่กลัวนะน้องๆกระบองเหล็กปัดง่ายนะทุกคนปัดไปเลยครับผมเพราะว่า เขามี reaction ยังไงแล้ว แอนิเมชันเขา ยาวเกินไปเราก็กะจังหวะง่ายนะ ถังขยะพี่ก็ปาได้ปัดได้นะปัดเลยจังหวะนี้มีรถปัดให้หมดนะสี่สิบสี่แล้วทุกคนสี่สิบห้าไปสิ เฮ้ยเฮ้ยจะปาใส่พี่อย่ามองหน้าพี่ด้วยน้องเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่จะเอา <laughs> โดนเองเออเออเออใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะน้องๆปัดทิ้งไปเลยครับผมจังหวะนี้โอ้ถังขยะพี่ก็ชอบปัดง่ายดี เอามาเลยกระบองเหล็กหรอหัวแตกไหมโดนหินตัวเองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่จะเอาใช่ไหมห้าสิบเอ็ดแล้วนะ เอามาเข้ามาเลยเฮ้ยนี่เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงโดนของตัวเองอ่ะหืมหืมหืมโดนหินตัวเองเป็นยังไงเรา เอามาอ่าโซนิกจะเอาเฮ้ยเฮ้ยกระบองเหล็ก กระบองเหล็กใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นมองหน้าพี่ด้วยมองหน้าพี่ด้วยมองหน้าพี่ด้วยนะน้องๆเห็นหน้าพี่ไหม ปาให้โดนนะน้องๆปาให้โดนปาให้โดนนะปาให้โดน
เออ เออ นี่ไง เออ เข้ามา อะไรครับ ถังขยะเหรอครับ ถังขยะก็ได้นะ เอา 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 ต่อย ต่อยวืด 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 ไม่เป็นไรครับผม ปามาปากลับไม่โกง ปามาปากลับไม่โกงนะ มาพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มกระบองเหล็ก อุ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ย เขาจะเอาอีกอ่ะ เออ เขาจะเอาอ่ะทุกคน เข้ามาน้องๆ พี่กลัวที่ไหนแล้ว พี่เนี่ยปัดไวอยู่แล้ว เออ เรื่องปัด skill ไว้ใจพี่ เออ โยนมาปากลับนะ โยนมาปากลับนะ เอาลุกขึ้นมาแล้วไง พี่ปัดไวเหมือนกัน โอ้ยถังขยะ อืม ปามา ไอ้หนุ่ม เจ็ดสิบนะ เข้ามาเลย มา เฮ้ย ตายเอง ตายเอง เออ ปามา โดน โดนระเบิดตัวเองเป็นยังไงเรา เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อย่า อย่า พี่ไม่เผลอหรอก พี่ไม่เผลอนะถังขยะน้องๆ เข้ามา ไอ้หนุ่มนี่จะลองของ ไอ้หนุ่มนี่จะลองของ เห็นหน้าพี่ต้องหนีนะน้อง เห็นหน้าพี่ต้องหนีนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะปาใส่พี่ อย่างนี้ไม่เอา อย่างนี้ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่ ไอ้หนุ่มนี่ หืม เอา เอา ล้มช้านะ ล้มช้า ขออีกทีได้ไหม ขออีกทีได้ไหม ปามาอัดหน้าตัวเองไง ปามาอัดหน้าตัวเอง จะเอาอีกใช่ไหมพ่อหนุ่มนี่ โอ้ ลอยลอยลอย เหมือนเขาแหลกว่ะ ปามาปากลับไม่โกง ไม่เคยโกงใครอยู่แล้วน้อง เฮ้ย เอ้ย เอ้ย พี่กดทัน พี่กดทัน เข้ามา เข้ามาเลยพ่อหนุ่มกลัวที่ไหนเล่า เลือดแค่นี้พี่ก็ไม่หวั่นเกรง ไม่หวั่นเกรง ลุกมาก็ปากลับ เข้ามา เรียบร้อย ปามา โอ้เยอะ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 เอ้ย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  จะเอาเหรอไอ้หนุ่ม ฮะ ฮะ เข้ามา เข้ามาเลยครับผม พี่ละมือไว้อยู่แล้ว รู้จักเมน Garou หรือเปล่า รู้จักเมน Garou หรือเปล่า เฮ้ย เต้นโชว์ เต้นโชว์แล้วไง <laughs> จะหลอกพี่เหรอ ไม่ได้หรอกน้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ พี่รออยู่แล้วจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ย พ่อหนุ่มนี่ อุ้ย อุ้ย ปัดได้นะ ปัดได้นะ พ่อหนุ่มตัวฟ้า พ่อหนุ่มตัวฟ้า โมโหว่ะ น้องโมโหว่ะ อย่าโมโหพี่ พี่แค่อยากปัด skill พี่ไม่ทำร้ายใคร พี่ไม่ทำร้ายใครอยู่แล้ว ปัดมา <laughs> โดนปัดกลับนะจังหวะนี้ โดนปัดกลับนะ หัวร้อนแล้วนะ เก้าสิบหกแล้วนะทุกคนนะ เออ มาครับผม ปัดครับผมจังหวะนี้ เก้าสิบเจ็ด นะ มาครับผม อ้าว เก้าสิบแปด มาดู เอ้า นึกว่าจะถึงร้อย พ่อหนุ่มนี่ไม่ใช่เหรอ เก้าเก้า นะ เก้าเก้า นะ เข้ามาเลย เข้ามานะครับผม อ่า หนึ่งร้อยพอดี เออ พี่แถมให้นะ อันนี้โบนัสนะครับ ปัดมาปัดกลับครับผม ตายกลางอากาศนะ เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา เอาไงพ่อหนุ่ม ฮะ ปัดมา อืม ปัดกลับนะครับผม ปัดเลยครับผม จังหวะนี้
ก็เรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้สำหรับการปัด skill หนึ่งร้อย ครั้งของ Garou นะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามพี่ด้วยนะขอบคุณที่เข้ามารับชมถ้าน้องๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพี่ไว้ด้วยนะเจอกันใหม่ อี พี หน้าถ้าน้องๆชอบเสื้อของพี่ก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนในโปรไฟล์ Roblox พี่ด้วยห้า Robux เท่านั้นนะ